มารับ ระเบียบกฎกติกาของตลาดใต้เคี่ยมนะครับ
1 ถึง 9เข้าแถวมาเลยนะครับทีมตำบลทุ่งหลวง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 เชิญเลยครับทุ่งหลวง
เอาทุ่งหลวงครับ นี่ครับ
หมู่2หมู่3หมู่4 เข้าแถวมาเลยครับหมู่ 2 ทุ่งหลวง
ในหมู่ 2ครับทุ่งหลวงครับหมู่ 2 ทุ่งหลวง หลวงเอาไปเลยรับไปเลยครับ หมู่3นะครับ หมู่4หมู่4ทุ่งหลวงมาเลยหมู่4เดี๋ยวจะได้ไม่เป็นไรหมู่4หมู่5พี่สาวผมเองหมู่5ครับหมู่6หมู่7หมู่8ในหมู่8ครับ หมู่8ทุ่งหลวงยกมือที่ครับรุ่นแรกเลย ทีมตำบลร้านตำบลทุ่งหลวงกันหวานครับ เชิญครับ แล้วก็ที่มาจากตำบลทุ่งหลวงหมู่อื่นๆมีไหมครับที่เป็นร้านขยายมีบ้างไหม ขนมหวาน หมู่7ร้านตำบลทุ่งคาทุกร้านหมู่3เนี่ยรับทุกร้านไปเลยรับทุกใบไปเลย โอเคได้ครับ รับไปเลย หมู่3ในหมู่2จ้ะ หมู่2ร้านตำบลทุ่งคาวัด ทุ่งคาวัดนี่ครับจะเป็นร้าน ข้าวเหนียวไก่
<laughs> เออเออเออ
ตัวแทนผู้ใหญ่ครับ หมู่
เออเออ หมู่หนึ่งหมู่หนึ่งเนี่ย
2หมู่ 3
สองหมู่เลย
4
หนึ่งละแม่ก็หนึ่งส่วนแตง
4 5 5 5จ้ะ6
ไม่เดียวเปล่า
6รับไป7 7 8 9 8ลงมาได้โอเคครับ ครับ 10พี่แจ๋วร้านตำบลก๋วยเตี๋ยว แค่ละหมู่นึ่งดูนะ เจ้าบ้านต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีนั่นน่ะสำคัญ
โคตาหมู่หนึ่ง
รับไปเยอะๆพอในร้านมีหลายคนในหนึ่งซุ้มร้านมากันได้รับไปถือไปครับ หมู่สี่เอาไปหนุ่ยมา ไปคนหนึ่ง
ไปหน่อยแล้วไปอ่ะ
เอาผักก็มาด้วยเลยแล้วต่อตามตรงบนลงแม่มาผักมาก็เดี๋ยวหมู่ห้า ไอติมหมู่สี่นู่น ไปเดียว หมู่ห้า หมู่หก หมู่หกหมู่ผู้ใหญ่เกลไหนครับ แม่ค้าไปไหน ไหนหมู่หกเนี่ยละแม่นี่ หมู่เก้าจ้ะ นวันตามต้นไม้ เก้า หมู่10ของพี่จันนะ11 12 13คนไหนหมู่13และน้องปอ ปอหมู่13หมู่19ละแม่ จับเลยเว้ยเอา20มา15ลูกมาเนาะ ต้นไม้ ผักเอาไป อ๋อละแม่เอา5 ใบ ที่เคารพ รักทุกท่าน ครอบครัวลาดใต้เขียมอำเภอละแม่ จังหวัดชุมพร นะครับ ทุกคนเป็นตัวแทน นะครับของ ทุกหมู่บ้าน ในอำเภอละแม่ นะครับ มาเป็นแม่ค้าตลาดนัดชุมชนตลาดใต้เขียม ของอำเภอละแม่ ตั้งแต่พ.ศ. 2559 25 ธันวาคม 59นะครับแล้วก็ต้องมาปิดตัวลงด้วยสถานการณ์โควิดนะครับที่เป็นเกิดโรคระบาด ซึ่งตอนนั้นนะครับ ด้วยทางจังหวัดชุมพรนะครับขอความร่วมมือ นะครับในการที่จะ ให้กับตลาดชุมชนหรือพื้นที่ที่มีคนผู้คน แออัดนะครับระบาด ตอนนั้นนะครับไม่ใช่จะเกิดขึ้นเฉพาะประเทศไทยเกิดขึ้น ทั่วโลกก็เป็นที่ทราบว่าโรคโควิด ได้ ใช้คำว่าทำลายเศรษฐกิจ ทำลายชีวิตความเป็นอยู่ นะครับทำลายอาชีพทำลายหลายสิ่งหลายอย่าง นะครับ ของ ประเทศไทยและก็ของโลก ทุกคน จะต้องเป็นข้อคิดและก็สร้างภูมิคุ้มกันว่าสิ่งที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดก็เกิดนะครับ โดยสถานการณ์คลี่คลายตาม คำสั่งของ จังหวัดชุมพรนะครับ แล้วก็เป็นนโยบายของรัฐบาลให้สามารถ ดำเนินชีวิตได้ตามปกติ ภายใต้การ ควบคุม การป้องกัน นะครับ การดูแลการเอาใจใส่ ในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคนะครับก็มี นัดแรกที่ตลาดไตเคียมเปิด วันนั้นนะครับ คนมาก มาก มียอดการขายได้ไปล้านกว่าบาทนะครับล้านกว่าบาท ซึ่งถือว่า ตลาดใต้เคี่ยมเปิดนัดแรกตามที่ผู้คนนะครับเฝ้ารอว่าตลาดใต้เคี่ยมจะเปิดเมื่อไรนะครับ ก็ได้การตอบรับ นะครับเป็นที่ดีมาก ผู้ว่านะครับท่านก็ยืนยอว่า ไม่น่าเชื่อนะครับว่ารถติดตั้งแต่ ถนนสี่แยกเอเชียนะครับจนมาถึงความแออัดในตลาดแล้วก็มาสู่ปลายทางที่ตลาดใต้เคี่ยมนะครับ ซึ่ง เป็นที่ทราบว่าตลาดนัดใต้เคี่ยมนั้นเป็นตลาดที่เกิดขึ้น ต่างที่ทุกคนคิดว่า ไม่น่าจะเป็นตลาดได้ เกิดจากคำถามเกิดจากวิกฤตเศรษฐกิจ เกิดจาก ความสามัคคี ของพี่น้องชาวอำเภอละแม นะครับ และก็ด้วยความ อนุเคราะห์นะครับจากวัดปากน้ำละแมที่ให้ได้ใช้พื้นที่แห่งนี้นะครับในการเป็นตลาดนัดชุมชนผมเชื่อว่าครั้งแรก แม่ค้าทุกชุมร้านที่เป็นตัวแทนของแต่ละหมู่บ้าน ท่านมาทำ พร้อมมาเป็นตัวแทนของแต่ละหมู่บ้านโดยผู้นำคือผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้าน และก็องค์กรอื่น ภาคส่วนอื่นนะครับที่ได้มาสร้างชุมราง ทุกคนก็คงไม่เชื่อว่ามันจะเป็นตลาดได้แต่มาจาก แรงศรัทธา นะครับความเกรงใจ มีจิตวิญญาณที่ผมบอกแหละจนกลายเป็นตลาดนัดชุมชนมาถึงจนถึงวันนี้ได้ ตลาดใต้เคี่ยมนะครับมีจุดแข็งก็คือเป็นตลาดประชารัฐตัวจริง เราไม่ได้สร้างตลาดจากงบจากทางราชการ สร้างจาก กำลัง กายกำลังทรัพย์ หรือการบริหารงานของภายใต้ของแต่ละหมู่บ้านมาเป็นชุมราง หลังคามุงจากชายเส้าไม้ชายวัสดุที่เป็นธรรมชาติ เป็นหลัก ผมพูดเสมอว่า ตลาดใต้เคี่ยมวันไหนมุงกระเบื้องติดแอร์ ที่นี่จะไม่มีผู้คนมาเดิน มีครับก็โตแต่คนคงจะเดินน้อยกว่า มุงจาก แล้วก็ความเป็นธรรมชาติ พอถ้าติดแอร์เราจะคงจะไปสู้เซ็นทรัลโลตัสบิ๊กซีหรือว่าห้างใหญ่ๆก็ไม่ได้ เราค่ายวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของพี่น้องแต่ละหมู่บ้าน ค่ายของเด็ดของดีของเด่น ของแต่ละหมู่บ้าน ผมเชื่อว่า จิตวิญญาณความตั้งใจความเอาใจใส่ ของแต่ละร้านเป็นเรื่องสำคัญ นะครับเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเราหวังแต่เพื่อที่จะให้เกิดรายได้ กับตัวเองนะครับกับ ทุกคนที่ในตลาดในจะมาขายแต่ว่างรายได้ผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปถึงวันนี้ไม่ได้ ผมเองมาทำหน้าที่เป็นประธานบริหารตลาดใต้เขียม ได้อะไรบ้างสิ่งที่ผมได้เพราะผมเป็นกำนันก็คือทำอย่างไรให้พี่น้องชาวบ้านใน อำเภอละแม่ภายใต้ การนำของผมในฐานะเป็นประธานชมรมกำนันบ้าน และก็เป็นประธานบริหารตลาดใต้เขียมก็คือ อยากจะสร้างอะไรให้กับละแม่อะไรก็ได้ที่เกิดประโยชน์กับอำเภอละแม่ตลาดใต้เขียมไม่ใช่เฉพาะสร้างรายได้อย่างเดียวสร้างถนนหนทาง สร้างอาชีพ สร้างความเป็นอยู่ นะครับแล้วก็สร้างรายได้เมื่อแต่ผมพูด นะครับที่ผ่านมา แต่ ผม ภายใต้การบริหารงานของผมเนี่ย นะครับ จะมีกฎระเบียบกติกาธรรมนูญ ถ้าเราแต่ผม ไม่ได้หมายยากมาความมีความขัดแย้งกับทุกสุมราน ผมเป็นหนูเป็นล้านเป็นผีเป็นน้อง แต่การทำงาน นะครับการ สร้างความเข้มแข็ง หรือการบริหารงานเราต้องมีกฎระเบียบกฎระเบียบของตลาดมีทั้งหมด10 ข้อ นะครับ ผมจะอ่านผมใช้เวลานิดหนึ่งนะครับข้อแรก เวลา 8:30 น.รถทุกชนิดออกจากตลาดยกเว้นรถเครื่องเสียงซึ่งต่อเครื่องเสียงผมก็ขอความร่วมมือแต่ผมยังเขียนไว้เพราะบางทีก็มีความจำเป็นในเรื่องเครื่องปั่นไฟบ้างได้บ้างนะครับดนตรีจักรยาน แม่ค้าต้องมาถึงลาด แล้วก็รถต้องในตลาดเนี่ย 8:30 น.เนี่ย จะต้อง เคลียร์พื้นที่อย่างพิษผลาก็9 โมงเช้านี่เราจะไม่มีแต่ว่ารถต้องมาถึงก่อน8:30 น.นะครับถ้าทัน มากช้ากว่า8:30 น.ก็คือ จอดรถข้างนอกแล้วก็คนข้องเข้ามา ต่อไปท่านสวัสดิ์ธีระเดช ดำเนินการตามกฎระเบียบขั้นเด็ดขาด คือไม่ใช่ไม่อนุญาตให้เข้าแต่รถห้ามเข้า พอเราถ้าละร่วมตั้งแต่ข้อแรกข้ออื่นๆก็ร่วมหมดเอาจริงไหมครับ 8:30 น.ก็คือคนข้องเข้ามา ถ้าว่ารถ คือรถไม่หมายอยู่ในตลาดคือ 8:30 น.เนี่ยรถข้าวจะต้องไม่มีรถต้องไล่ออก 8:30 น.รถข้าวต้องไม่มีรถต้องไล่ออกนะครับ ผมเชื่อว่าแม่ค้าคนที่เคยมาเป็นแม่ค้าตลาดใต้เขียม ด้วยความเคารพทุกคนให้ ให้ความร่วมมือดีมาก โดยสถานการณ์ในปีกลายหนึ่งมีผู้นำผู้ใหญ่บ้านหรือตัวแทนหมู่บ้านเนี่ยเป็นคนไม่ สองมีแม่ขาไม่ แต่ไม่ใช่ผมไม่จะได้พูดว่าแม่ขาไม่กับผู้นำไม่เข้าใจ นะครับแต่เราถือว่าเรามาเริ่มต้นไม่กันมาทบทวนกัน พอเราเปิดไม่ครั้งนี้ก็คือ วันที่13 เมษายน 2566เรายังจะกฎหมายตัวเดิมนะครับ แม่ค้าขายของหมดแล้วห้ามกลับเด็ดขาดเว้นแต่มีเหตุจำเป็น ให้แจ้งกรรมการทราบ ต้องช่วยกันดูแลความสะอาดเรียบร้อยในร้านค้าโต๊ะ ที่นั่งกินนะครับ ข้อนี้เป็นข้อสำคัญ ที่ผมบอกว่าถ้าเราขายของเซ็ตหมดกลับบ้านวันนี้ขายดีขายเซ็ตหมดตั้งแต่ เที่ยงหรือบ่ายโมงทุกคนกลับไปนับว่าเราได้เงินเท่าไรกำไรเท่าไร อย่างไรถ้าทุกคนได้มาหลังจาก บ่ายโมง มาตีสองแม่ค้าไม่มีสักคนเลยมีหรือมีโรงเร่งไม่คงไม่มีสักคนไม่ได้ถึงก็คิดเป็นเรื่องครับที่เลยได้มีกฎหมายข้อนี้มาผมเชื่อคนก็เข้าใจเขาคิดอ๋อแม่ลาดตะเขียมลาดจารางเลยแม่ค้าไม่จะมีแต่ไม่จริงๆเราไปนับกันว่า เราได้กำไรเท่าใด นะครับ ถึงก็ความคนที่มาเที่ยวนะบางคนก็มา4 โมงเลยตันด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรเรามา4 โมงเรามีกฎ ระเบียบที่ชัดเจนเดี๋ยวผมจะขึ้นป้ายให้ชัดแต่เศร้าว่าลาดเบอร์9 โมงเช้าไป4 โมงเย็น แล้วก็ให้หนังให้คือให้ดูแลความสะอาดหนึ่งดูแลความสะอาดร้านสอง ฐานไม่จะ เพราะตลาดนี้เราไม่ได้มีคนในบริหารจัดการเรื่องโตที่หนังเราต้อง เวลาว่างเราต้องช่วยกันดูแลที่หนังพ้นตกเราต้องเช็ดให้เองถามว่าทำเพื่อให้เขาอยู่ลาดเรานานที่สุด ถ้าก็ไม่มีที่หนังที่หนังเปียกที่หนังไม่สะอาดแมงวันต้มหนังไม่ได้เนี่ย มันเป็นหน้าที่ของเจ้าบ้าน เป็นหน้าที่ของแม่กา นะครับ ข้อที่3กรณีเปลี่ยนสินค้าไม่แจ้งผู้ใหญ่บ้านให้รับทราบและชอบให้นำหนังสือพร้อมสินค้าที่เสนอให้กรรมการลาดใต้เขียมพิจารณาในอาทิตย์แรกของเดือน ตอนนี้ท่านคงเข้าใจนะครับ ท่านต้องมาเสนอสินค้าอาทิตย์แรกของเดือนก็ได้อาทิตย์อื่นท่านก็มาเสนอได้ ไม่ว่ากัน แต่เราไม่พิจารณาเรากินฟรี ได้ ไม่ห้ามเอามาเลย นะครับแต่ไม่พิจารณาให้ ผู้ใหญ่บ้านต้องเซ็นมาว่าได้ผ่านการ ร้องมาจากหมู่บ้านแล้ว แต่จะพิจารณาเฉพาะอาทิตย์แรกของเดือนเท่านั้น อยากไหมครับ ไม่อยากวันอื่นก็เอามาได้ จะไม่ดังไม่ดูแต่บอกเอาไม่ไปได้ครับแต่ไม่พิจารณาทีนี้ปฏิณาอาทิตย์แรกนะโอเค ข้อที่สี่ ผู้ค่ายของตุกรานต้องใส่ผ้ากันเปื้อนหมวกลัดใต้เกียม ไม่ใส่มาไม่พลื้อแต่จะมีตัวแทนของ ตลาดออกผ้ากันเปื้อนไปให้ทัน ไม่ผ่าม่วงมาปรับ50 บาท ไม่ใส่ปลากันเปื้อนปรับ70 บาทไม่เอาไม่ต่างปลากันเปื้อนทั้งหมด110 บาทเอาปลากันเปื้อนไปให้จบนะไม่คุยเลยนะนอจะทันแต่งชุดไทย คำว่าชุดไทย นะครับคำว่าชุดไทย แต่ผมอยากว่าช่วยมาดิบุกตกต่างกรองผลโคกน้องนาได้ก็ได้มายื่นให้ผมคนดิ ขอบคุณทั้งสามคนที่เป็นตัวแทนนี่คือชุดไทย นี่อนุญาต เพราะไปตามผมมา750อ้าว ไม่สมมติไม่แต่ผมเวลาผมมาย้ายผมจะมาย้ายแบบนี้ เสื้อผ้า แต่งตัวมาด้วยยากดีเขาก็มีความระมัดระวังในเมื่อแต่งตัวสวยอนุญาต นะครับ อนุญาตคณะกรรมการพิจารณาเนี่ยครับนี่ลักเกณฑ์แบบนี้นะนี่ไม่ต้องใส่ผ้ากันเปื้อน ไม่ต้องใส่หมวก นะครับ ไม่ต้องใส่ผ้ากันเปื้อนเลยหมวกแต่ตามผมหมายเรียบร้อยแบบนี้แต่งตัวแบบนี้ นะครับใส่เสื้อลูกไม้กางเกงยีน ไม่ใช่ นะครับขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับราคาเรื่องอื่นๆซึ่งทำการแจ้งเตือนแม่ค้าเรื่องคุณภาพราคาเรื่องอื่นๆที่ทำให้ตลาดเสียใต้เขียนมีผลกระทบได้รับความเสียหายเมื่อกระทบเมื่อมีกรรมการแจ้งเตือนให้แม่ค้าปรับปรุงแก้ไขครบ3 ครั้งผู้ใหญ่บ้านพิจารณา หากผู้ขายไม่มาขายแทน ผมจะนิรโทษกรรม ทั้งหมดจะเริ่มตั้งแต่อาทิตย์หน้า ในเรื่องสำคัญที่ฉันต้องแจ้งเตือนกันนึงคือ ไม่มาขายของโดยไม่แจ้ง ขายของ ไม่มาขายของคือยึดโดยไม่แจ้ง ขายของที่ฉันไม่ได้เสนอสินค้ามานะครับ แล้วก็กฎหมายอื่นที่ผมยกเบื้องต้น เพราะว่าตลาดที่นี้ที่ในหนึ่งถุงรานแต่ผมว่าถ้ามีเกินหนึ่งคนเนี่ยมันก็ ดีแต่ถ้ามีหนึ่งคนก็เป็นเรื่องของหมู่บ้าน ที่ดำเนินการใกล้แต่ถ้าท่านมีเหตุจำเป็นแจ้งผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านแจ้งกรรมการตลาดกรรมการก็ถือว่า ไม่ผิด แล้วก็มาพิจารณาเพราะว่าผิดเรามาพิจารณาถึงเหตุความจำเป็นเราอาจจะให้ร้านใกล้เคียงไปช่วยเหลือ ไม่ใช่ว่า นิ่งๆแต่ก็ ไม่มาขายของตลาด ไม่กับ คือถือแบบนี้ถือว่าผิด นะครับแล้วก็จะแจ้งเตือนไป3 ครั้ง ครั้งที่1ครั้งที่2ก็ไม่ว่าอะไรกันครั้งที่3ก็ จะเสนอไปถึงผู้ใหญ่บ้านว่า แม่ค้าคนดังกล่าวขาดคุณสมบัติ ให้ท่าน ดำเนินการหาแม่ค้าใหม่ในหมู่บ้านทางคณะกรรมการตลาดไม่ไปก้าวล่วงก้าวล้ำ เรื่องของหมู่บ้าน แต่คนเดิมจะกลับมาขายไม่ได้อยากรู้นะครับทุกต้องจะไม่ทุกใจ เพราะว่าถ้าเราไม่มีกฎระเบียบธรรมนูญ นะครับ ผมเอาจริงเลยเพราะว่าผมเนี่ย6 เดือนผมไม่ว่างเลยผมมีภารกิจในกรุงเทพไปมาจริงที่ผมจะเป็นห่วงตลาดใต้เคียมมาก ผมหมดกับที่นี่มากแต่ผมได้มากกว่าสิ่งที่ผมสูญเสียไป ผมอยากให้ที่นี่มันอยู่ได้ อยู่ไม่ได้มันก็อยู่ไม่ได้ผมก็ไม่เสียใจแต่ผมทำเต็มที่แล้วเพราะผมทำเพื่อทุกคน ผมไม่มีรายได้ได้แม้แต่นิดเดียวจ่ายอย่างเดียว แต่มีความสุข นะครับ ต่อไป แจ้งเตือน แจ้งเตือนเดี๋ยวคณะทำงานแต่ละด้านเนี่ยผมจะไปเรื่องของแจ้งเตือน3 ครั้งก็จะไม่ยุ่งนะหมู่บ้านก็ดำเนินการไปข้อที่6ทุกวันเสาร์เวลา 13 นาฬิกาให้ตัวแทนนะคะอย่างน้อยร้านหนึ่งคนมาทำความสะอาดและบริเวณหลังแก้มตรงนี้ให้ฐานเข้ามาดุมรานแต่ตรงนี้ผมอนุโลม เพราะเราได้พวกฐานได้แบ่งชั้นจัดชั้น บางรายได้ของพวกฐาน ให้กับทางตลาดในการเรื่องทำความสะอาดแต่ผมอยากให้ท่านมาดูแล มาช่วยกวาดช่วยเก็บในส่วนที่มันแล้วก็มาดูแลร้านไม่ใช่ว่าพอมาวันอาทิตย์งูเห่าอยู่ในร้านมาดิ ครับงูเห่า งูจงอาง นะครับ หรือว่าอะไรได้เนี่ยเรามาเคลียร์ก่อนวัน ไม่จะมาวัดดวงกันว่าที่ข้างเช้า นะครับซึ่ง ต้องมาวัดดวงแล้วฐานคิดดูนะคือยากไอ้ฐานนี่เป็นบ้านของฐานนี่เป็นพื้นที่ของฐานให้ฐานภูมิใจ ไม่ใช่มาเพื่ออะไรหน้าถีก็ต้องภูมิใจผมถ้าว่ามาตีมีมาตีแล้วผมเต็มถีผมบอกกันเลยที่ใจผมนะครับ นี่ก็แต่ว่าอนุโลม ข้อนี้ เมื่อก่อนไม่อนุโลมแต่ว่าตอนนี้อนุโลม แต่ว่าให้อยู่ในกฎหมายธรรมนูญอยู่นะครับ ถ้าร้านไหนอนุญาตให้แม่ค้าขายโดยไม่แจ้งกรรมการให้ทราบต้องรับผิดชอบทั้งร้านเตือนครั้งที่หนึ่ง เตือนครั้งที่หนึ่ง แล้วพี่แม่ไปทำทะเบียนแม่ค้าในทุกกลุ่มร้าน รวมกับเนี่ยกับ คณะทำงานคือไม่อยากต้องผู้ใหญ่เมียเป็นนะสร้างคณะทำงานแล้วก็ไปเขียนรายชื่อแม่ค้าทุกสุ่มร้าน ให้หมดไหม ในอาทิตย์หน้า ออกไหม ทุกสุ่มร้านแจ้งชื่อรายชื่อแม่ค้าให้กับทางตลาดอาทิตย์หน้าเขียนมาให้ด้วยในกระดาษซี่1นายนรินทร์2นายปัญญา3นางจุรัตน์4และส่งหมอไปพี่เมียว่าในสุ่มร้านของเรามีแม่ค้ากี่คน เพราะทำให้ผมใหญ่ข้อนี้ ถ้าว่าคนที่มาค่ายไม่เคย ผ่านการอบรมไม่ทราบกฎระเบียบธรรมนูญ ไม่ อะไรครับไม่มีความเข้าใจ ก็จะเป็นแม่ค้าตลาดตะเกียบไม่ได้ถ้าถันจะเพิ่มแม่ค้าถันก็มาแจ้งผู้ใหญ่เพิ่มแล้วว่าของหมู่ที่มีเพิ่มอีกหนึ่งคนหนึ่ง ได้ไหม ได้เป็นเราจริงไหมมาแจ้งแล้วก็มาให้ไปศึกษากฎระเบียบแต่ต้องมีชื่อแต่เราแจ้งมา เราแจ้งมาผิดไหม ไม่ผิด ผมบอกว่าไม่ผิด นะ แต่ว่าพวกมันคือพวกยากที่กันร้องในเรื่องของทุกคนจะต้องเข้าใจระเบียบแต่ไม่ผมต้องประชุมผมต้องเรียกให้ครบละใช่ไหมครับคือให้มีข้าวใจ นะครับนะ อาทิตย์หน้าเขียนชื่อแม่กาส่งมานะครับ ให้กับต่างผู้พี่เมียด้วย อย่าโทษผู้เมียเราผมสั่งที่ว่ารายที่ก็ว่าผู้เมียรายเรากำนันเนี่ยสั่งบังคับไม่จะบังคับเอาตามกฎระเบียบ ทุกร้านมีเมื่อมีการจำหน่ายต้องแจ้งยศทุกครั้ง ผู้ใหญ่ยี ถันค่ายข้องเซ็ตถันต้องแจ้งยศ ถันไปห้ากระบอกไม้ไผ่อะไรกันนาย อย่าควันปฏิก ผู้อยู่ที่ข้างหน้าแล้วก็ทางเย็นสรุป ขายได้ 3,000 5,000 ใส่บอกไปอยากไหม ไอ้นี่เป็นตัวชี้วัด เพื่ออะไรครับเพื่อ เราจะดูไม่ดูคนอย่างเดียว ดูเพื่อว่าคนหมากินน้อยคนน้อยกินหมาก คนหมากินน้อยแต่อะไรครับ มาดูแลนึ่ง อาจจะไม่ทุกข์ใจซ่องอาจจะอย่างไม่นี่ซ้ำอันนี้ก็ไม่ใช่ไปเลยแต่คนไม่แบบนี้ แล้วก็เป็นตัวชี้วัดของตลาดในเรื่องของรายได้นะครับ ข้อที่9พ่อค้าแม่ค้าร้านได้สะท้อนปัญหาของลาดใต้เขียม ผ่านระบบโซเชียลมีเดียทำให้เกิดผลกระทบ กับลาดใต้เขียมถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงคณะกรรมการประชุมมีมติเอกฉันท์ ออกจากการจำหน่ายกองในตลาดใต้เขียมทันที เห็นขี่ม้าก้อนหนึ่งใต้โซเชียลส่งไปให้คนเชียงรายคนกรุงเทพคุณได้รู้กรรมการจะเอามาพิจารณา ทันทีคนนี้เป็นกรณีพิเศษ เพราะอะไรครับหลังคาหัวเราท้าย ไอ้นี่ฮักเราท้ายไปให้คนที่อื่นรู้เนี่ยถ้ามาเขายักมาไทยเยอะไหมนี่มันทำลายตลาดโดยตัวท่านเองไหม เห็นขี่ม้าก้อนหน้าถีคือเจ็บแต่ตังขยะ หลังคาหัวหน้าถีคือเปลี่ยนแปลงให้ดีนะครับ คือเราท้ายแต่สิ่งที่เราคิดว่าดี เพื่ออะไรครับพี่เพื่อประชาสัมพันธ์เชิญชวน เราออกฮักไปนี้เราไปบอกเขาตอนนี้ใช่ไหมเรามันก็ได้นะแต่ว่าที่ตลาดเกี่ยวไม่ได้ในเรื่อง ของเพื่อส่งเสริม นี่คือเป็นช่องทางหนึ่งถ้าทันใต้พิจารณาใต้รู้คนแต่งช่วยคนนู้นคนนี้คนอะไรอย่างนี้ถ้ามาเขาหน้ามาเที่ยวไหม ถ้าใต้ว่าตรงนี้ก็รกตรงนี้ก็ไม่ดีตรงนี้ก็ดีเขาจะมาไหม เขาอยากมาไหม ไอ้นี่เพื่อใคร เพื่อแม่ค้าไหมครับ นะโอเค ข้อ10 ผู้ใหญ่บ้านมีอำนาจในการประเมินผลกระทบการปฏิบัติงานของแม่ค้าในหมู่นั้นๆและเสนอกรรมการให้ใต้เขียมมาพิจารณาถ้ากรรมการละใต้เขียม เห็นด้วยก็สามารถเปลี่ยนแปลงแม่ค้าได้ นี่เป็นเรื่องภายในของหมู่บ้าน เพราะบางครั้ง ตัก ผู้ใหญ่ตักเตือนแล้วอะไรแล้วแก้ปัญหาในเรื่องวัตถุดิบไอ้นู่ไอ้นี่มา แล้วก็ดูแลฐานอย่างอาริยะกัดขึ้น ก็เป็นเรื่องที่ต้องเสนอแต่กรรมการต้องมาพิจารณาก็นั่นคือข้อที่10ธรรมนูญ10ข้อฐานไปเคลือบพลาสติก ผมทำให้คุยไปแล้วก็ติดเตราน นะครับ ติดเตรานถูกราน เมื่อก่อนจะมีถูกรานแล้วก็รูปสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่9ถ้าจะดีเพิ่ม รัชกาลที่10มาด้วย นะแต่นี่ในนั่นนะคือสิ่งที่เป็นธรรมนูญเขาป้าน้องเข้าใจนะเรื่องนี้นะเข้าใจผมดูแลถูกรานก็จะไม่มีพอตอนให้กับฐานตอนที่ฐานสร้างแล้วก็ให้ไป นะถูกนะ นี่ไปเคลือบแล้วก็ติดนะครับแล้วก็ติดถูกราน กฎกติกาจะปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมตามความเหมาะสม10 ข้อ ผมอ่านนะ10 ข้อแล้วก็ ผมเชื่อว่าตั้ง10 ข้อนี้ ตั้งกฎระเบียบมาเพื่อ หวังดีกับ ทุกคนที่เป็นแม่ค้าตลาดใต้เขียมไม่ได้หวังดีกับใครเลย ก็เพื่อการส่งเสริมการขาย ฐานดูว่าตลาดนัดที่ไหนบ้างเอาแต่ผมไม่ได้ห้ามเลยทุกอย่างแต่ผมว่ามันดีว่า ขายไปบ้างกันเราซื้อนี่มา20เราก็ต้องบวกสินค้าเราละเท่าไหร่ตึงมาแจ้งตลาด สมมุตินะ อะไรก็ได้ไม่ใช่ว่าเป็นไอ้นี่แต่ผมมองผมเดินบ้านผม นี่ผมออกฟรีนะ ผมมาเดี๋ยวผมคืนก็ได้ผมก็มองว่าไม่ใช่อะไรหมากนะ แต่ผมว่า เราใส่ใจสักนิด เราใส่ใจสักนิดนะมันก็เป็นแล้วก็นำมันเสนอครับทางตลาดได้ไอ้นี่ไม่ได้ว่าแต่มันผมมันดีว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราใช้นะตอนนี้ ฐานลูกล้านเราเก่งไอ้นู่นเราเก่งเราพยายามดู ฐานเที่ยวเป็นกองถูกฐานเป็นกองคนอำเภอละแม อยากให้ฐานรักษา วัฒนธรรมประเพณีไว้ให้ลูกให้หล้าน นะครับต่อไป อยากให้เป็นแหล่งมากของอำเภอละแม มีได้ก็ช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนนะครับตามกำลังที่เราจะช่วยได้ แต่ตอนนี้ที่เราต้องช่วยก็คือเราต้องช่วยกัน เป็นเจ้าบ้านที่ดี ทำสิ่งที่ดี ที่เกิดขึ้นกับที่นี้ นะครับเรามาตลาดใต้เขียมเรามาด้วยรอยยิ้มนะครับท่านทำอาหารท่านลองชิมสักนิดว่ามันรสชาติเป็นไงบ้าง แต่ยายทุกใจทุกคนคงเป็นไปไม่ได้ ท่านออกจากบ้านท่านได้มีความสุขมีความสดชื่นยิ้มแย้มแจ่มใสมา วันนี้นะครับมาทำกิจกรรมที่ร้านใต้เขียมนะครับ วัสดุภาชนะเราไปเที่ยวเลยต้องมาทำกิจกรรม กันที่นี่ ต้องมาอยู่รวมกันเพราะชาติก่อนเราเป็นญาติกัน ผมเป็นลูกของฐานเป็นหล้านของฐานเป็นน้องของฐานเป็นพี่ของฐานนะครับ ผมคิดว่า ทุกคนที่อยู่นี้คนในครอบครัวของผม นะครับผมรักอำเภอละแม ผมรักอำเภอละแมและก็ตั้งใจอยู่ตรงนี้แหละไม่อยากคิดจะตั้งใจไปตรงไหน แต่บางสิ่งบางอย่างที่ผมต้องพูดเพื่ออะไรล่ะครับ เพื่อจะขับเคลื่อน สิ่งที่ให้เกิดสิ่งดีๆ ที่นี่ นะครับแล้วก็เกิดกับอำเภอละแม เรามาช่วยกันมาจับมือกัน นะครับด้วยความรักความสามัคคี นะครับนี่ผมมาเป็นจุดสำคัญที่สุด ที่ณวันนี้ ปลาเคี่ยมมันเต้นอยู่ปณิธานด้วยคนมาดูเป็นปาที่เรามองนั้นนั่นเป็นกิจกรรมจะเกิดสามัคคีจริงๆเราอย่าไปอายกับเรื่องที่ทำความดี กับผมไม่อาย แต่ผมก็อยู่กับข้างทุกท่านและตั้งใจ เต็มที่ แต่ บางอย่างนะครับก็ยอมรับว่าสิ่งที่ผมเห็นสิ่งที่ผมอยากจะทำ ผมก็ยังทำไม่ได้ นะครับยังทำไม่ได้ ทีนี้การทำงานอยู่ที่นี้การพัฒนาตลาดที่ไม่ได้หวังว่าจะต้อง การพัฒนาตลาดต้องมีรายการทำการตลาดต้องไม่มีรายได้ เงินแต่ส่วนหนึ่งแต่ มันได้บางๆนี้ท่านเชื่อไหมครับไปปลดกาใส่หวยมั่งไปเรื่องนู่นบางไอ้นี่เรื่องอีบางคือตอนนี้ถ้าผลตลาดเป็นนี้นะครับหนึ่งเป็นนี้ผมสองเป็นนี้ผู้ใหญ่บ้านสามเป็นนี้ ต่างๆทุกท่านไม่มีอะไรก็นะครับ ขอบคุณเลยสวัสดีเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกคนนะครับรักรักรักครับสวัสดีครับ